ส่งท้ายงานเก่าต้อนรับงานใหม่ สี่ราศี ปี สองห้าหกหก ได้งานใหม่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีราศีใดบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ใครที่เริ่มต้นงานใหม่ๆ ขอให้รีบลงมือทำ อะไรที่วางแผนไว้แล้วจะทำได้ดี สร้างตัวได้เร็ว ชีวิตจะมีความมั่นคง มีหลักทรัพย์ชัดเจน เป็นปีแห่งความก้าวหน้า เป็นปีแห่งความสำเร็จ จะหาเงินได้มาก ยิ่งขยันยิ่งรวย มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีเรื่องอะไรให้ปรึกษาผู้ใหญ่แล้วจะดี จะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ใครที่ทำงานประจำอยู่ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอง ราศีเมษ จะได้อะไรมาแบบไม่ยาก ผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชู ลูกค้าสนับสนุนดี รับทรัพย์รับโชค ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง เหนื่อยแต่ดี รับทรัพย์เข้ามา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โดยรวมแล้วในปี สองห้าหกหก จะมีแต่เรื่องน่ามหัศจรรย์เกิดขึ้น เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดในทางที่ดีกับชีวิต ถ้าใครที่มองหางานใหม่ ให้หางานที่ต้องเดินทาง จะดี ในเรื่องของงานออนไลน์ มีโอกาสหาเงินลงทุนได้จากงานออนไลน์ และจะสำเร็จลุร่วงร่ำรวยแน่นอน สาม ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือได้งานสีเทาแบบไม่เปิดเผย ดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนการงาน เป็นปีแห่งการทำงานหนัก เหนื่อยแต่ว่าคุ้ม อาจจะรวยแบบลับๆ เงินที่ได้มาส่วนหนึ่งต้องเอาไปใช้หนี้ทันที จึงค่อยแบ่งไปใช้ในอย่างอื่น มีโอกาสทำงานหลายอย่าง ทั้งงานหลักและงานรอง รับรองได้ว่าได้เงินจากหลายช่องทางแน่นอน สี่ ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในปี สองห้าหกหก ใครที่คิดอยากจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนงาน จะมีโอกาสเปลี่ยนงาน และได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม มีโอกาสที่จะได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ มีบ้าน มีรถ มีคอนโดใหม่ ดวงชะตาจะเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงจะเด่นมากในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ก็จะช่วยเสริมทั้งเรื่องงานให้ดวงดีขึ้นนั่นเอง ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ